มือนิ่มมากเลยนะเนี่ย อืมอยากได้เลยบอกเสียเลยนะเลขบัญชีเลยบอกมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้เลยนะนะ เดี๋ยวสิจะไปไหน
อย่ามายุ่งกับเธอ
แฟนเธอมันกล้าทำร้ายลูกค้าเหรอ
Lovely Family TV
ฉันขอไปก่อนนะคุณ ฉันมีสัมภาษณ์งานสายแล้วอะ
เฮ้ย นี่คุณทำอย่างนี้ได้ไงครับ คุณไม่รู้จักมารยาททางสังคมหรือไง ลงมานี่เลยนะ ออกรถเลยครับ
เฮ้ย ฉันรู้นะคุณว่าคนเรามันต้องมีมารยาทอะแต่วันนี้ฉันขอเก็บไว้ก่อนนะ ฉันรีบจริงๆ
ไม่ได้นะครับ รถคันนี้ผมเป็นคนโบก
ฉันขอร้องนะคะ ฉันขอวันนี้วันเดียว คือฉันรีบมากๆอะถ้าฉันพลาดฉันแย่แน่เลยอะ
เฮ้ย ออกมานี่
เฮ้ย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  นี่ออกมาเลยคุณ เอานี่ นี่นายจะแตะอ่างฉันเหรอ
ผมเปล่านะครับ ผมขอโทษ งั้นคุณไปก่อนเลยก็ได้ครับ
ฝากไว้ก่อนเถอะ พี่คะ ไปบริษัท แอล เค ที ค่ะ
ฮัลโหลครับคุณวัน ช่วยเช็คข้อมูลผู้มาสมัครงานที่จะเข้าบริษัทวันนี้ผมหน่อยสิครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปทางเมสเซจ
ได้ค่ะคุณจิรายุ
ขอบคุณครับ
เสี่ยครับ วันนี้จะมีเด็กใหม่เข้ามาสัมภาษณ์งานพอดี เดี๋ยวผมจะส่งเธอไปเสนองานกับเสี่ยเลยนะครับ เบามือหน่อยนะครับเสี่ย เด็กเขาเพิ่งมาวันแรก นิสัยเป็นยังไงยังไม่รู้เลย
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถ้าเด็กถูกใจเสียนะ เดี๋ยวฉันจะเปิดออเดอร์ให้แบบจัดเต็มเลย นายเองก็ได้มีผลงานดีๆเลื่อนขั้นไวๆไง
ขอบคุณมากครับเสี่ย
ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนุชนะคะ มาสัมภาษณ์งานค่ะ หนูมาสัมภาษณ์งานค่ะ ขอโทษนะคะ หนูมาสัมภาษณ์งานค่ะ
อ๋อ พอดีผมไม่มีเวลาสัมภาษณ์แล้ว งั้นผมรับคุณเข้าทำงานเลยแล้วกัน
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
เออ แต่คุณต้องเริ่มงานเดี๋ยวนี้เลยนะ เพราะผมจะส่งคุณไปพบลูกค้า ทำยังไงก็ได้ให้เขาซื้อสินค้าและเปิดออเดอร์กับเราเยอะๆ ยิ่งเยอะ คุณก็จะยิ่งได้ค่าคอมมาก แล้วถ้าเกิดว่าคุณทำผลงานได้ดี คุณก็อาจจะผ่านโปรเร็วขึ้นนะ
ได้ค่ะ หนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
อ่ะ นี่ ตอนนี้ลูกค้ารออยู่ที่ห้องอาหารของร้าน แอล เค ที แล้ว คุณรีบไปเลยนะ
ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน
คะ
เธอเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะ เพราะว่าลูกค้าเขาชอบชุดสวยๆ งามๆ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณวัน
คุณเดี่ยวคะ วันนี้มีพนักงานใหม่มาสัมภาษณ์งานใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ ตอนนี้ผมกำลังส่งเธอไปพบลูกค้าที่ร้านอาหาร แอล เค ที ที่อยู่ในเครือบริษัทเราแล้วครับ
ลูกค้า เด็กใหม่เพิ่งเข้ามาทำงานวันแรก ทำไมถึงปล่อยให้ไปพบลูกค้าล่ะคะ
เอ่อ พอดีลูกค้าคนนี้เขาคือเสี่ยชัด คนที่เปิดออเดอร์กับเราบ่อยๆ เขาขอมาแบบนี้ ผมเลยไม่กล้าขัดใจเขานะครับ
แต่ฉันจำได้ว่าเสี่ยชัดเคยมีข่าวไม่ดีนะคะ เรื่องแอบไดอ่างพนักงานเราอะค่ะ
โอ้ย เป็นการเข้าใจผิดครับคุณวัน ข่าวก็คือข่าวนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ
ถ้าเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆ งั้นก็ดีแล้วค่ะ
ครับคุณวัน สวัสดีครับ
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำนะคะ
ได้จ้ะ
ทำอะไรอะคะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ หนูใจเย็นก่อนนะ
อย่ามาจับนะคะ
อยากได้เลยบอกเสียเลยนะเลขบัญชีเลยบอกมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียโอนให้เลยนะ นะค่าเสียหายเท่าไหร่บอกเสียได้เลย นะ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  เอาหนูไปไหนล่ะ เด็กเสิร์ฟบ้านนี่ไม่แก่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนุชนะคะ มาจากบริษัท แอล เค ที ค่ะ
อ๋อ อ่ะนั่งก่อน
ค่ะ
อืม นั่งนี่สิ
ได้ค่ะ
เออ เสียมองไม่ค่อยเห็นน่ะ
เอ่อ ให้หนูเริ่ม present เลยไหมคะ
เดี๋ยวก่อนสิจ้า เนี่ย กลิ่นยังไม่โดนใจเสียเลย อืมต้องแบบนี้สิจ๊ะเออใช่เลยนะ ต่อกันเลยดีกว่า ต่อเลยสิจ๊ะ เสียพร้อมแล้ว
ค่ะ สินค้าล็อตนี้ของเรา เป็นอาหารทะเล ที่ส่งมาจากทะเลทางตอนใต้ค่ะ สด ใหม่ สะอาด แล้วก็ปลอดภัยมากๆค่ะ ทางเรา คัดสรรมาอย่างดีเลยค่ะ
ไหนอะเสียมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อืมนิ่มจังเลย
คุณคะปล่อยฉันนะคะ
มือนิ่มมากเลยนะเนี่ยอืมเหยียดสิจ๊ะ
เฮ้ย คุณคะปล่อยฉันนะคะ
อืม เนี่ยมือนิ่มมากเลยนะเนี่ยหนู หนูชื่ออะไรนะ
คุณจิรายุ คุณจิรายุมาที่นี่ มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมอยากจะยืมชุดเด็กเสิร์ฟ คุณช่วยเอามาให้ผมหน่อยสิครับ
ชุดเด็กเสิร์ฟเหรอคะ
มือนิ่มจังเลย นะ จะอะไรนักหนาล่ะฮะ จะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ เดี๋ยวสิจะไปไหนฮะ
ปล่อยปล่อยฉันใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะมีใครอยู่ตรงนี้ไหมคะ
เงียบเดี๋ยวนี้นะ ถ้าส่งเสียงอีกครั้ง ฉันจะฟ้องบริษัทเธอ แล้วก็ยกเลิกออเดอร์ทั้งหมด นิ่งนะใจเย็นนะ
ขออนุญาตนะครับ มีอะไรช่วยหรือเปล่าครับ
ไม่มีออกไปได้แล้ว ไม่ได้ยินหรือไงฉันบอกให้ออกไปไง ออกไปได้แล้ว
ครับ
คุณคะช่วยฉันด้วยค่ะ
จะส่งเสียงทำไมอ่ะ
ปล่อยนะครับ อย่าเข้ามาใกล้นะครับ
อย่ามายุ่งนะไอ้เด็กเสิร์ฟอยากตกงานหรือไง
แต่คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกนะคะ ฉันจะไม่ยอมให้คุณใช้อำนาจมาข่มเหงฉันอีกแล้ว ถ้าจะให้ฉันยอมเสียศักดิ์ศรีฉันขอไม่ทำงานนี้ดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ ฉันสั่งออเดอร์กับบริษัทเธอไปแล้ว เธอต้องอยู่กับฉันที่นี่ แล้วก็ทำให้ฉันมีความสุข มาอยู่กับเสียดีกว่า
อย่ามายุ่งกับเธอ
ยุ่งอะไรด้วย
อืม
อุ้ย นายดูแผลนี่สิเนี่ยฮะ ฉันโดนไอ้เด็กเสิร์ฟหน้าจืดแฟนของยายเนี่ยมันทำร้ายฉันฉันไม่ยอมเด็ดขาดนายต้องจัดการให้ฉัน
จริงหรือเปล่านุช แฟนเธอมันกล้าทำร้ายลูกค้าเหรอมันอยู่ไหน
เออ คือ
อยู่นี่ครับ
คุณ
นี่เหรอครับ
ใช่ ไอ้หมอเนี่ยแหละ
แน่ใจนะครับ
แน่ใจสิ ต่อให้มันใส่สูทฉันก็จำบัตรมันได้
เอ่อ เขาไม่ใช่เด็กเสิร์ฟครับเสียชัด
ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟแล้วมันคือใคร
เขา คือ คือ
คืออะไรก็บอกสักทีสิรำคาญ
คือ ประธานบริษัทครับ
ประธานบริษัท
ใช่ครับ
ขออนุญาตครับ คุณถูกจับแล้วครับข้อหาล่วงละเมิดผู้อื่นและใช้อำนาจข่มขู่ผู้อื่นครับขอเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยครับ
เฮ้ยฉันไม่ได้ทำจับฉันไม่ปล่อยนะ
ไปครับ
ปล่อยปล่อยฉันไม่ได้ทำนะ
ผมขอร้องนะครับคุณจิรายุให้อภัยผมนะครับ
มีสิ่งเดียวที่ผมจะให้คุณได้ นั่นก็คือความหวังดี ถ้าไม่อยากให้ชีวิตล่มจม ห้ามทำสามอย่างนี้ อย่าเป็นคนเลว อย่าเป็นคนโลภ และอย่าเป็นคนเนรคุณ
ครับคุณจิรายุ
ท่านประธานเนี่ยร้ายเหมือนกันนะคะ
คุณก็เหมือนกัน อย่า
อย่าอะไรคะ
อย่าไปจากผม
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่าง รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน ใจข้างในยังไว้วันความ